Å få sin lønn i himmelen หมายถึงการทำความดีหรือช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่หวังผลตอบแทนในทันที แต่เชื่อว่าสิ่งดีๆจะตอบแทนเราภายหลังโดยเฉพาะในโลกหน้าหรือในสวรรค์ มาดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ De som gjør godt uten å bli sett, får ofte sin lønn i himmelen. คนที่ทำดีโดยไม่มีใครเห็นมักจะได้รับรางวัลของตนในสวรรค์ Hun bruker all sin fritid på å hjelpe hjemløse. Hun sier hun får sin lønn i himmelen. เธอใช้เวลาว่างทั้งหมดในการช่วยเหลือคนไร้บ้าน เธอบอกว่าเธอจะได้รับรางวัลของเธอในสวรรค์ Selv om han ble behandlet urettferdig, klaget han aldri. Han trodde han ville få sin lønn i himmelen. แม้ว่าเขาจะถูกปฏิบัติอย่างไม่ยุติธรรม เขาไม่เคยบ่นเลย เขาเชื่อว่าเขาจะได้รับรางวัลของเขาในสวรรค์ De som lider for andres skyld, får sin lønn i himmelen. ผู้ที่อดทนเพื่อผู้อื่นจะได้รับรางวัลของตนในสวรรค์